XM8 ใหม่ skin ไก่โอ๊ก skin นี้ถือว่าโคตรดีเลยนะน้องๆ ใครที่มีงบประมาณหรือว่ามีทุนทรัพย์นะครับ สามารถซื้อเก็บไว้ได้เลย เป็น skin ที่ดีมากๆนะครับผมเพราะจะมีรั่น2เข้ามานะครับผมแถมยังมีเจาะเกราะอีกด้วยนะฮะ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะใช้ดีหรือเปล่าของลุงหมดไปทั้งหมด 2,000 กว่าเพชรนะครับสำหรับปืนไก่โอ๊ก XM8 ไปดูในเกมกันนะครับผมว่าจะโหดขนาดไหนนะครับทุกคนไปดูกันเลย วันนี้มันลง 2-4 กับพี่อัพแอร์นะครับผมก็หาปืน XM8 ก่อนเลยนะครับผม ลงตรงด้านศูนย์การเรียนรู้นะครับผมแล้วมีตัวครับผมโอ้โหพี่อัพแอร์เปิดแล้วมีตัวมาครับจังหวะนี้อ้าวเรียบร้อยอ้าวเอา XM8 มาให้ด้วยโอ้โหเหมือนรู้ว่าลุงจะรีวิว XM8 นะครับได้ละ XM8 นะครับผมหา kill กันเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะโกงขนาดไหนลั่น2นะฮะเนี่ยนี่ตัวนึง นี่ครับโอ้โหโคตรลั่นทุกคนโอ้โหเรียบร้อยสิโซเนีย โอ้หมดตี้เลยตัวสุดท้ายของตี้นะครับตัวนี้สำหรับปืนที่มีอัตราการยิง2นะครับผมหรือว่าลั่น2นะโกงอยู่แล้วนะครับทุกคน ถือว่าดีมากๆแล้วก็ XM8 เป็นปืนที่สามารถ scope กระโดดยิงได้นะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นปืนที่ดึงหัวง่ายมากๆนะครับน้องๆนี่เสร็จพี่อัพไปแล้ว1 kill นะครับผมก็วิ่งหา kill อย่างเดียวเลยตอนนี้อุ้ยมีตัวมาชาร์จ อุ้ยอุ้ยเกือบตายอุ้ยอุ้ยเกือบตายโอ้โหเกือบไม่รอดดูเลือด โอ้โหจังหวะนี้มา2-4นะ มา2-4กับพี่อัพนะครับ2คน โอ้โหหา XM8 ได้ XM8 มาแล้ว ข้างล่างมีตัวโอ้โหดูสิน้องๆลุงเอา skill ทางด้านของยิงไกลยิงแรงมาด้วยนะฮะทางด้านของโมโคนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ เอากำลังจะพูดพี่อัพไปซะแล้วโอ้โหไม่ทันซ้ำตายแล้ว โอ้โหโดนซ้ำนะครับพี่อัพเดี๋ยวลุงชุบขึ้นมาก่อน ชุบพี่อัพขึ้นมาก่อนดีกว่านะฮะจังหวะนี้ชุบพี่อัพขึ้นมาก่อนแล้วยังมีอีกหนึ่งตัวนะอยู่ข้างล่างนะ ตัวนี้ยิงไกลก็แรงนะครับทางด้านของ XM8 นะถือว่าดีมากเพราะเจาะเกราะนะครับผมดูดีดู damage สิน้องๆไกลขนาดเนี้ย ถ้าใส่ scope 4ได้ถือว่าโกงมากๆเลยนะสำหรับ XM8 นะฮะ ใครออกมาแล้ววิ่งแล้วเรียบร้อยสิโอ้โหเรียบร้อยตายยังไงก็ตายจังหวะนี้ เรียบร้อย down นะครับผมโอ้โหเข้าวงดีกว่าครับจังหวะนี้สำหรับลุงแล้วน่าจะหันมาเล่น XM8 ไก่โอ๊กนะครับลุงมี skin ทางด้านของปืนเวล7ด้วยนะแต่ลุงคิดว่าลั่น2มันจะยิงมันกว่านะน้องๆไอตัวนั้นมันแค่ลั่น1นะฮะปืนเวล7ลั่น1แต่ตัวนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตอด เขายิงเจ็บนะ เดี๋ยวดู XM8 ครับมันลั่นมาก ลั่นแล้วก็นิ่งด้วยเนี่ยโดนทุกนัดนะน้องๆดูดิโอ้โหเกือบตายแล้วนะ เกือบตายนะเขาน่าจะมาชุบเพื่อนนะครับผม เขาน่าจะมาชุบเพื่อนเขาแล้วต้องไปดักที่ตู้นะครับผมวาไปเลยจังหวะนี้พุ่งกด skill อ้าวพี่อัพ down ไปแล้ว โอ้โหพี่อัพเรียบร้อย เจอแน่ตัวนี้น่าจะไปชุบเพื่อน มาต่างคนต่างจะไปชุบนั่นไงจ้าเอ๋ตูดไม่แตก โอ้โหตัวนี้เป็นงานด้วยตายไวมาก ไปเจอระเบิดไปกิน ระเบิดไปกินตั้งไอ้วปิดอ้าวขาโผล่เรียบร้อยเรียบร้อยชูพี่อัพเข้ามาอีกทีนึงดาวเก่งจริงๆเลยพี่อัพเนี่ย โอ้ดีนะลุงถือว่าเป็น skin ที่ดีมากๆน้องใครมีเงินมีทุนทรัพย์มีเพชรก็เอาเก็บไว้เถอะ ก่อนที่เขาจะนำออกไปนะเสียดาย skin นี่ดีมากๆค่า stat ดีมากๆน้องดูดิดูความลั่นโอ้โห ลั่นมาก ลั่นไว เจาะเกาะอีกต่างหากโอ้โห ทั้งแรงทั้งเร็วโอ้โหเรียบร้อย เดี๋ยวดูว่ามีตัวอยู่ข้างในนะเฮ้ยเนี่ยออกมาแล้ว ตัวหนึ่ง โดดติดหัวเรียบร้อยดาว นั่นพี่อัพ พี่อัพพี่อัพเป็นยังไงพี่อัพพี่อัพไหวไหมโอ้พี่อัพก็ดาวจังหวะนี้1-1เรียบร้อยโอ้โหโคตรแรงแล้วน้องดูโอ้โหเรียบร้อยทั้งเร็วทั้งแรงอ่ะ skin นี้ดีมากน้องต้องซื้อเก็บไว้นะครับผม